ไปไหนคะ การ์ตูนจะไปไหนลูก บอกแม่ก่อนจะไปไหน เสียงอะไรลูก เสียงนก ต้อม ต้อมมานี่มาต้มอิ่มยัง ฮะ ไข่ต้มอิ่มยังกินข้าวอิ่มยังคะลูก มา เล่นข้างนอกมาเร็วๆ เสียงอะไร
นักเก่งด้วย
เสียงอะไร ต้มมานี่เร็ว
เก่งแต่
เรากินข้าวอิ่มยัง
ไปรอข้างนอกไปรอกับแม่เดี๋ยวพ่อไปหา
ต้มอิ่มแล
กางเกง้
ว
แป้งวะ
ตุนอิ่มยัง ตุนก็อิ่มแล้วเนี่ยพอแล้วมันละอะไรตรงนี้ ไปเดินนู่นไป
แม่ทำอะไรอยู่
ไม่เล่นกับน้องนี่ไง
หนูขอเล่นด้วยได้ไหม
หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรอุ้ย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  อิ่มแล้วล้างไม้ล้างมือค่ะ ตัวนู้นจะเอาอะไรกับแม่เนี่ย ทำไมจะเอาอะไร
มีผมให้ ลูกนะ เดี๋ยวมันก็ไป
มันดี
มานี่มาตรงนี้
อะไร อะเอ๊ะอะสองพี่น้องเอาได้เวลาแล้วได้เวลาเล่นกันแล้วเว้ย ไปแม่ไปแล้ว